พี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
พา
พาแหลก
แหลก
พาแลก พี่ขาน้องแดงกลัว นั่นมันจะพวกกุ้ยเหรอคะคุณพี่
ฟังออกเหรอ
ฮะ
ฟังออกเหรอ
มันเป็นภาษาที่น้องแดงฟังไม่ออกเลยอ่ะกุ้ยกุ้ยสะทุนสะทุน
มัน ไม่รู้สิผมไปทำเล่นใน Facebook กันนะ แต่พยายามจะเอาขึ้นนี่ขึ้นไม่ได้ต้องใช้เจอของดี
เจ้าของดีเหรอพี่
ใส่หมาเห่าเข้าไป <laughs> เอาเสียงหมาคือตอนนี้กำลังฮิตนะที่บอกใครดัดแปลงตกแต่งตัดต่อนะ
อืมอืม
เรียกว่า เดินบนเส้นของกฎหมายพรบ ว่าด้วยการกระทำผิดคอมพิวเตอร์เนี่ย
คืออันนี้
ผมชอบอ่ะ
ไม่คือพี่คือผมว่าความจริงไงนะมันไอ้กฎหมายนี้มันเปิดครอบจักรวาลมากจ่นเกินไป
ใช ใช่
แล้วคือบางอย่างเนี่ยคือถ้าอย่างในกรณีหมิ่นประมาทเนี่ยเจ้าทุกข์เขาไม่แจ้งความ
อืม อืม ก็ไม่มีคดี
ไม่แต่ว่าอันนี้มันเป็นอาญาแผ่นดิน
อืม อืมเอาในครับอืม
แล้วคุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมันเป็นข้อเท็จจริงอะไรมันไม่เป็นข้อเท็จจริง
อืม ใช่
ไม่ปัญหามันเป็นอย่างนี้
ครับ
พรบนี้ออกมาในสมัยรัฐบาลสุรยุทธ์จุลานนท์
แล้วกัน จุลานนท์
อืมครับ
ใช่ไหม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะพวกเขาเนี่ยรู้เลยใช่ไหมว่าวงการของ
อินเทอร์เน็ตเนี่ย
อินเทอร์เน็ตไซเบอร์เนี่ยเขาต่อต้าน
อืม ต่อต้านแรงมาก
พวก คมช.
ใช่
พวก
ต่อต้านรัฐบาล
ต่อต้านระบอบ
ครับ
สุรยุทธ์รุนแรงมากไอ้นี่มันพยายามออกมาเพื่อจะบีบ
อำมาตย์ ใช่
อืม
พอออกมาแล้วเนี่ยผลที่ตามมาเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ยาวมาถึงปัจจุบัน
อืม
นะฮะผมคือมันเป็นกฎหมายที่ผมบอกตรงนะ ไม่เป็นธรรม
กฎหมายทรราช
คือพี่
ฮะมันไม่ได้มีการเอาหลักการกฎหมายมาใช้
อืม
คือหลักแค่หลักที่อย่างผมบอกว่าถ้าเป็นหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาเนี่ย
เออ เออ ใช่
อืม
ถ้าเกิดเจ้าตัวเขาไม่แจ้งความแล้ว
เออ
อืม
ตำรวจจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้นั้นมันเป็นข้อเท็จจริง
เออเออ เออ
ว่าเราสมมติผมด่าพี่ด่าผมว่าอีนี่แหละ
อืม อืม
ถ้าเกิดผมไม่แจ้งความ
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่ใช่พี่แต่ว่าพออันนั้น
ไม่มีอะไร
คอมพิวเตอร์
มันเป็นพรบคอมพิวเตอร์แล้วคุณจะเจ้าตัวผมไม่เดือดร้อนผมไม่เอา
เออ
อืม
แล้วคุณจะพิสูจน์ได้ยังไงว่า
คุณจะมายุ่งอะไรอ่ะเออ
คุณจะพิสูจน์ได้ยังไงว่า จำเลยถูกหรือผิด
ไม่อันนี้เป็นความผิดต่อส่วนตัวถูกไหม
ใช่ครับพี่
นะเมื่อเป็นความผิดต่อส่วนบุคคลเนี่ยนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อาญาแผ่นดินนะ
แต่พอเป็นในพรบคอมพิวเตอร์
มันกลายเป็นอย่างนั้นหมด
เป็นอาญาแผ่นดิน
อืม
แล้วคุณจะพิสูจน์ยังไงถ้าเจ้าทุกข์เขาไม่ร่วมมือด้วย
เนี่ยที่จำเป็นต้องฝากไปทางสภาจำไปทางรัฐบาลด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วพรบเนี่ยเราไปอ่านดูเหอะนะฮะออกมาในสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครับ
ชาติ
อืม
ของเผด็จการ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอ้เรื่องนี้เพราะว่าคะแนนเสียงเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งหรือเปล่าด้วย
คือไม่ใช่เกินกึ่งหนึ่งครบองค์ประชุมหรือ
ตัวนี้นะเป็นหนึ่ง ครบองค์ประชุมหรือเปล่า
ครบองค์ประชุมหรือเปล่านะฮะ
เปล่า เพราะว่ากฎหมายหลายๆฉบับเนี่ย
คือไม่ แน่ใจนะผมไม่แน่ใจ
ไม่ฮะคุณก็ต้องปรับไอ้ที่ศาลรัฐธรรมนูญใหม่ก่อน
อืมครับ ครับโอ้
ให้ศาลรัฐธรรมนูญเขามีศาลรัฐธรรมนูญที่เป็น
นะ
professional หน่อย
อืมครับ
คือถ้าถามผมจริงๆเนี่ย เป็นกฎหมายเผด็จการ
อืม
นะฮะออกมาในสมัยเผด็จการออกมาเพื่อต้องการจะบีบบังคับประชาชนที่มีความเห็นตรงข้ามกับรัฐบาลในขณะนั้น
ใช่ อืม
แล้วเสร็จแล้วผลร้ายของมันก็คือมันยาวมาถึงปัจจุบัน
ใช่
เสร็จพี่แทนที่พวกมันจะได้จับ
เออ เออ
พวกเสื้อแดงใช่ไหม
เออ
อืม
กลายเป็นว่าตอนเนี้ยคืออีพวกสลิมเนี่ยพี่
เออ
อืม
โอ้ยมันถูกหวีเปรตถูกกระมวลกันท่านผู้ชมค่ะก็คือเสื้อแดงผมไม่เห็นจะเดือดร้อนเลยก็ไปจับถึงมาจับผมก็ไปพิสูจน์ผมพิสูจน์ได้ว่า
ใช่
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างคนเสื้อแดงเนี่ย
เออ ใช
อื่ม
พูดด้วยข้อเท็จจริงแต่อีพวกสลิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวเน่าภายใน5ตายภายใน5นาที
ครับ
เออ
หรืออีสินใจนกอีนกสินใจที่มันบอกว่า
อืม เออ
เหนือเมฆ
ละครเรื่องยกเมฆที่มี
อืมยก
เออ
คนสั่งแบนมันเนี่ย
เมฆอืม
เออเออเออ
มันก็ไม่กล้าตอบว่าใครสั่งเนี่ยคือ
อืม ไม่วันนี้เจออีก
เจออีกอะไร
มีอะไรอีก
เจอไอ้ปูเข็ม
ทำไมคะ
มาโพสต์อยู่ใน
ทำไมอ่ะ อ๋อ
Facebook
มันถูกจับอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ก่อนน่าจะไปถูกจับ
อ๋อ
บอกเตรียมทำภารกิจพิเศษ <laughs> ไม่รู้มันคือแบบที่เงียบหายไปไม่ต้องห่วงกำลังทำภารกิจพิเศษ
ภารกิจอะไรของมันคะ ทุย
แล้วอีกสักพักหนึ่งก็มาอีก
อืม
มีเพื่อนนะที่ใกล้ชิดกับท่านทักษิณ
ทำไมครับ
อืม
ติดต่อมาบอกให้ภูเข็มมาเลิกจะเอาอะไรก็จะให้
เนี่ยผมฟังแล้วไอ้พวกจินตนาการสร้าง
<laughs> นี่คือ
พี่
กันขึ้นมานะฮะแล้วก็พยายามที่ให้ตัวเองมีราคาเนี่ยนะมันเป็นเรื่องน่าสังเวชนะครับ
อ่า
คือพี่ก็เหมือนเอกยุทธ์เนี่ยจะไปบอกคือเราพูดตรงๆคือจะมาใส่ร้ายว่าท่านนายกทักษิณและครอบครัวของท่านเนี่ยสั่งฆ่าเอกยุทธ์
เนี่ย นี่
ฆ่าเอกยุทธ์แล้วมันได้อะไรขึ้นมา
วันนี้มาชัดเจนนะวันนี้สุวัฒน์เนี่ยนะทนายพันธมิตรเนี่ย
อืม อืมอืม
มาโต้ตอบ
อืม
เพราะตำรวจเมื่อวานคือมันคนไอ้ช็อตแรกมันออกข่าวมาว่าไอ้บอลเนี่ย
ครับ อืม
รับเงิน3 ล้าน
อืม
แล้วก็มีคนทีมทนาย
ใช่ไหม ทีมทนายแล้วเสร็จแล้วมันบอกปรากฏว่าตำรวจบอกว่าไม่มีทีมทนายเข้าไปไม่มีเลย
อืมอืม
วันนี้มันออกมา
วันนี้บอกว่าวันที่26กรกฎาคม
อืม
นะไอ้หลังที่ไอ้บอลโดนจับเนี่ย ผู้ช่วยทนายของมันเนี่ย
อืม
ได้เข้าไปพบ แล้วบอกว่านะถ้าจะช่วยเหลือเนี่ยให้ไปช่วยเหลือครอบครัวหน่อยนึงถ้าช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยมันจะบอกหมดทุกอย่าง
อืม
นะว่ามันก่อนจะมาทำงานเอกยุทธเนี่ยมันทำงานกับใครใกล้ชิดกับทักษิณยังไง นะอันนี้โยงมาแล้วแล้วเสร็จแล้วจะบอกว่ามันฝังซ่อนฮาร์ดดิสก์ไว้ที่ไหน
เอาเข้าไป
นี่คือสิ่งที่มันสร้างเรื่องมาอีก
พี่
แต่ ตอนจบบอกแต่ ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเพื่อความเป็นธรรมก็ ให้มันแล้วกันแล้วกันไป
คือคุณอย่าพูดพล่อยๆนะ
นี่คือสิ่งที่มันทำตอนนี้อย่างนี้
เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยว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 ก่อน
ไม่ถูก
อะไรเดี๋ยวจะไง
เดี๋ยวก่อนพี่ คือน้องแมลงงงคือวันที่
งงทำไม
ก็ตอนแรกมันบอกว่ามันเข้าไปหาในคุกในเรือนจำ
เออ ใช่
คือในเรือนจำเนี่ยน้องแมลงเคยไปเยี่ยมเจดาตอร์ปิโด
ต้องมีบุ๊กลงชื่อ
คือเกิดมาไปเยี่ยมเจดาตอร์ปิโดกับไปเยี่ยม
มันหายตัวเข้าไป
มันต้องลงชื่อพี่ต้องมี
ไม่มันหายตัวเข้าไป แล้วก็หรือไม่ก็เข้าฝันหรือไม่ก็นั่งเทียน
ไม่แล้วระยะที่มันจะคุยเนี่ยห่างเป็นโยชน์นะ
ไม่รู้ ก็นี่คือสิ่งที่ตอนนี้นะที่ข่าวออกมาแล้วบอกตามตรงนะฮะ
นี่ดูท่าน
เออ
วันนี
หน้าห้นูค่ะ
ที่ผมฟังเนี่ยนะ
เออ
ผมฟังจากข่าว T News INN
อ๋อ
สำนักข่าว INN
อ๋อ
นะครับซึ่งเป็นสำนักข่าวที่ผมฟังทางวิทยุคลื่น
อืม เออ
101ท่านผู้ชมครับถ้าจะฟังวิทยุคลื่น101นะฮะฟังอะไรก็แล้วแต่หาร เอาอย่างน้อย100นะเอา 80 ไม่ให้
หารร้อยหารร้อย
20% เนี่ยของจริงคืออย่างน้อยผู้ประกาศเนี่ยชื่ออะไรในชื่อจริง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อใครเป็นสปอนเซอร์นี่ชื่อจริงอ่า
ใครเป็นสปอนเซอร์สถานีอะไรร้อย
นี่ของจริงใช่ นะแล้วนอกนั้นเนี่ยไม่ใช่เลยซึ่งวันนี้นี่ผมนั่งฟังมานะวันนี้นั่งมาเนี่ยขับรถมาเนี่ยจัดรายการเนี่ย เจอ คนที่ผมไม่คิดว่าจะได้ยิน ชื่อวิทยากรเชียงกูล
อืม อ๋อ
ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเคยมีบทกวีสมัย14
คือ
ตุลาฉันเยาว์ฉันเหงาฉันทึ่ง ฉันจึงมาหาความหมายฉันหวังจะเก็บอะไรไปมากมายสุดท้ายให้กระดาษผมแผ่นเดียว ซึ่งตรงนี้นะฮะในยุคของพวกผมเนี่ย บทกวีชุดนี้นะฮะทำให้พวกผมในกลุ่มพวกผมเนี่ย มากมากเลยนะฮะไม่ยอมเข้าวิธีการรับปริญญา นี่คือสิ่งที่ผมเป็นนะฮะจากบทกวีบทนี้นะฮะแต่มาวันนี้นี่วิทยากรเชียงกูลพูดมา
คือ
พูดนี่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาไปสอนเป็นนักนิเทศศาสตร์สื่อสารมวลชนเป็นนิเทศเป็นอาจารย์สอนนิเทศศาสตร์อยู่มหาวิทยาลัยรังสิต
อะไรนะ มหาวิทยาลัยเดี๋ยวก่อน มหาวิทยาลัยอะไรครับพี่ มหาวิทยาลัยรังสิตอ๋อ
ไอ้ที่สนับสนุนให้การใส่หน้ากากขาว
ไอ้ที่กันหน้าขาวไอ้หน้ากากไอ้มหาวิทยาลัยที่จะต้องการจะล้มเจ้านี่แหละใช่ไหมครับพี่
ให้ นักศึกษาใส่หน้ากากขาว ใช่
ใช่ เขาบอกอย่างนี้นะวิทยากรเชียงกูลบอกว่า ตอนนี้สื่อในประเทศตอนนี้ไม่เป็นกลางแบ่งข้างกันหมดแล้ว
ก็ถูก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 
ท่านผู้ชมฮะ วันนี้ผมฟังวันนี้นะผมฟังเสร็จปั๊บเนี่ยผมอึ้งนะ
อืม
ว่าทำไมคนพวกนี้
มันเป็นไปได้ขนาดนี้
คนพวกนี้ตอนนี้ทำไมมาบ่น
อืม
อ้าว
ว่าทำไมสื่อไม่เป็นกลาง
อืม
ทำไมตอนนี้คุณมีคู่ศัตรูมีเรียกว่ามีคู่แข่งแล้วเหรอ มีการประสานงานแล้วเหรอ
นั่นดิ นั่นดิ อืม
นะครับเขาสอนสื่อสารมวลชนบอกว่าตอนนี้ประชาชนนะไม่ได้รับความเป็นจริงหรอก
พี่คือเดี๋ยวก่อนนะคือแสดงว่าไอ้มหาวิทยาลัยเนี่ยนะมันเฮงซวยห่วยแตกคือมันยังคล่ำคลึกับไอ้
อ่า
ทฤษฎีเมื่อสัก30 ปีที่แล้ว
อืม
ที่มันประชาชนเป็นมีแค่ผู้ส่งสารกับผู้รับสารแล้วก็มีสารเป็นตัวกลางแต่วันนี้ไอ้มหาวิทยาลัยเฮงซวยแบบม.รังสิตเนี่ยนะคือผมบอกตรงๆนะผมไม่เคยคิดที่ผมถ้าคุณจบม.รังสิตมานะผมไม่รับ
น่าสงสาร ไม่แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วเขามีบอกอีกนะเขาบอกปัจจุบันเนี้ยประชาชนไม่เข้าไม่ถึงข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริง
คือผมต้องเรียนไปทางคุณวิทยากรนะเมื่อก่อนผมอ่านคุณวิทยากรนะครับผมแล้วก็เคารพนะฮะในเรื่องความคิดเนี่ยสมัยก่อนนะสมัยเป็นนักศึกษานะ
ครับ อืม ครับผม ใช่
ฮะมีความชื่นชมนะฮะ
ครับ
ผมว่าวันนี้คุณวิทยากรเลือกข้างไปแล้วนะครับ
อืม
คือเลือกข้างฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่มหาวิทยาลัยรังสิตบ้างเราก็รู้ๆกันอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยความไม่เป็นกลางในลักษณะของคุณวิทยากรเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ทางกลุ่มคุณวิทยากรเองเป็นคนเลือกข้างไปแล้ว
ครับ
เลือกข้างก่อน
คุณก็เลือกข้างไปเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วก็ข้างนั้นเนี่ยคุณก็มาอ้างว่าเป็นกลาง
อืม
แต่เราก็เห็นอยู่ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่ขณะนี้เนี่ยคุณวิทยากรลืมไปอย่างนะหลักการสำคัญที่สุดของการสื่อสารมวลชนเนี่ยมันไม่ได้แค่ส่งสารเข้าไป
ครับ
มันจะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยมีความเห็นแล้วก็ความเข้าใจนะฮะที่มันถูกต้องแล้วก็สิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องยอมเชื่อเพราะคุณพูดความจริง เมื่อคุณไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด
ครับ
คุณพูดความจริงแบบครึ่งเดียวหรือ 20% อย่างที่คุณว่าเนี่ย
20%
ประชาชนเนี่ยวันนี้เนี่ยทางเลือกมันเยอะ นะฮะเอาง่ายๆอย่างพวกเราเนี่ยเฮ้ยมันว่ามาอย่างนี้ผมคลิกสองคำทีสิค้นเลยข้อมูลเนี่ยจบ
คือแต่ก่อน ไม่ คือพี่แต่ก่อนเนี่ยเอาสักย้อนกลับไป7 ปีที่แล้วเนี่ย
ปี 48
ใช่
49
49 48 49เนี่ย
4 4 8 4 9เนี่ยเดี๋ยวก่อนปี45
ชัดเจน
46เนี่ย
อ่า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 
ปี4ปี46แล้วกันพี่ผมยังเป็นผู้รับสาร
อืม
ครับ
อืม
สมัยก่อนผมจะฟังถ้าตอนเช้าผมจะดู UBC 7เรายังชอบท่านสมัครกับ
อืม อ่า
คุณดุสิต
เออดู
คุณ
ใช่ป่ะ
สิ
ดุสิตศิริวัลแล้วก็มีไอปานเทพ
วัน
ปานเทพเนี่ย
ไม่พงพันธ์เนี่ยเหรอ
ไปเลียแป๊บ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 อยู่พี่
อ๋อเหรอ อ๋อยัง
ปานเทพที่อยู่พันธมิตร
ที่
พันธมิตร
เหรอ
อยู่พันธมิตรนี่แหละพี่
อ๋อเหรอเรียนท่านสมัคร
คือไปเลียท่านดุสิตกับเลียท่านสมัครแป๊บคือก็คือเลียแป๊บ
อ๋อ
พูดไปก็แลบลิ้นแผลบไปแบบสุเทพเทือกสุวรรณเนี่ยนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บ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  คือปี46 46 เนี่ย
อืมอืม
ผมเรียนปริญญาโทอยู่
อืม
ผมก็ฟังช่อง 7 ก็เราต้องผมเรียนรัฐศาสตร์ผมต้องหาข้อมูลอยู่แล้วนะครับต้องฟังเป็นแล้วเราก็ชอบการเมืองแล้วตอนบ่ายท่านสมัครกับท่านดุสิตมาจัดวิทยุ
จะหาข้อมูลบ้างอ่า อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ อืม อืม อืม
แค่พี่นึกออกแค่จะโทรศัพท์เข้าไปในรายการเนี่ย
อืม
โอ้โห
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องมดแดงค่ะตื่นเต้นโอ้ย
โทรศัพท์เข้าไป
ทำได้เลยนะพี่
อืม
บ่ายสองถึง 4 โมงเย็นประมาณอย่างเงี้ยประมาณ2
อ่า
ชั่วโมง
อ๋ออันนี้ผ่านเมาส์กันอ๋อ phone in เข้าไปก่อนแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยจำพี่คือตื่นเต้นคือ
เออ
เราเป็นผู้รับสารมาโดยตลอดใช่ไหมพี่
อ่า ไม่คิดว่าจะมีโอกาสที่จะสื่อสารซึ่งกันและกัน
อุ้ยตื่นเต้นได้คุยกับท่านสมัครค่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าปี48 4ตอนนั้นผมยังไม่ได้เล่นพันทิตราชดำเนินก็ยังก็ดูกระปุกอะไรเว็บไซต์แต่ไม่ได้เล่นพอมาปี 48
อืมอืม อ่าอ่า อืม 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 อ่า อ่า ยัง หน่อมแนมตอนนั้นยังหน่อมแนม
ยัง คือยังไม่
ยังเล่นกระปุกยังเล่นสนุกอยู่
ไม่พี่คืออ่านแล้วก็เว็บอินเทอร์เน็ตก็ดูเว็บโป๊
เออ อ๋อ
ไม่ใช่เพราะว่าปี 48
ไม่แต่ตอนนั้นก็ต้องยอมรับ47 48เนี่ยคืออินเทอร์เน็ตในความเร็วยังช้า
1ไม่ถึง
ใช่ครับ
นะครับ 56 เมกะไบต์56อะไรนะ
อะไรนะพี่ 56 กิกะไบต์
ไม่ใช่เล็กสุดอะ
เล็กสุด
ไบต์หรือไงเนี่ย คือมันคือต่ำสุดแล้ว 56 เนี่ยมันค่อยๆตึ๊บตึ๊บตึ๊บกว่าจะได้ที
มันเพิ่งเริ่มอ่ะนะ เออเออเออ
คือ
นะอุ้ยทรมาน
พอมาปี48พอตอนที่เริ่มพอที่ตอนที่เริ่มมีไอ้เรื่องการใส่ร้ายเรื่องวัด
เริ่มมีพันธมิตรออกมาเริ่มมีสนธิลิ้มทองกุลออกมา
อ่าอ่าอ่า
คือเริ่มแต่ตอนนั้นยังพี่
อืม อ่า
ตอนนั้นปี48ตอนต้นปียังไม่มี
อืมอืมอืมอ๋อยังไม่มีสนธิยังไม่ออก
ยังไม่ออก
ยังจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ปกติอยู่
แล้วก็ยังมีการใส่ร้ายป้ายสีเรื่อง
อืม
วัดพระแก้วเรื่อง
อืมอืม
ไออะไรนะพี่ CTX
อืม
ก็เริ่มแล้วเริ่มเล่นพันทิปราชดำเนินเริ่มเขียน
เริ่มมา อืมอืม อืมเริ่มเข้าไป
แล้วตอนนั้นผมยังจำได้สมัยก่อนต้องไปซื้อเน็ต
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ที่เซเว่นน่ะ 20 ชั่วโมง 40
ตามร้านเซเว่นอืมอืม
ใช่ใช่ใช่
ชั่วโมงจำได้ครับพี่ก็เริ่มเขียน
อืม อืมอืมทัชภูมิตอนนั้นผมรู้จักเต้เนี่ยก่อนหน้าเนี่ยคือในนั้นใช้ชื่อทัชภูมิ
ก็เริ่ม มันหลายชื่อจะ
และไอ้หมอนี่นะ
อืม
มันเข้าไปทีไรเนี่ย กระทู้มันจะลอยเท้งเต้งอยู่คือมันจะถูกดันขึ้นไปอยู่เป็นกระทู้แนะน
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือมันก็
ำแล้วมันเขียนโอ้โหตรงนี้ถ้าใครไม่ขี้เกียจถ้าคือคนขี้เกียจอ่านจะไม่อ่านมัน
เออ ครับครับ
มันยาว
แต่ถ้าอ่านแล้วจะรู้และที่สำคัญรู้ป่ะเขาเขียนอะไรเขาเขียนโอ้โหเรื่องเจ้านี่ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมด
อืม
นะปี47 48เนี่ย ทัชภูมิจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับ สถาบันเบื้องสูงนะเขียนได้เนียบมากเป๊ะหมดทุกอย่าง
คือสมัยก่อนพี่เราจะเขียนบทความหนึ่งเนี่ยนะพี่มันไม่ใช่ว่าเขียน
เอาใช่
วันวินะไม่ใช่เขียนมันเฟซบุ๊กตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่งอย่างน้อยคือ2วัน3วันแต่กว่า
อ่า
ต้องค้นข้อมูลต้อง
จะได้เขียน
อ่า
กว่าจะเขียนได้สัก
อะไรต่างๆ
ใช่
สองหน้า
ใช่
พอมาปี48ใช่ไหมพี่ก็เริ่มพอปี
อืม อืมเริ่
49มันก็วิวัฒนาการเริ่มไปอีกเร็วมากขึ้นพันทิปถูกปิดค่ะ
มหาเรื่องสงสารตัวเอง
แล้วเราก็มาจัดที่จำได้ไหมจากที่เราเป็นผู้รับสารเนี่ย
<laughs> ใช่ อ่าก็เป็นผู้ส่งสาร
อืมเราเป็นผู้ส่งสาร
เราการมาจัดวิทยุโอ้โหวิทยุ่ชุมชนโอ้ยตื่นเต้นค่ะ
ใช อ่า
เสร็จ
อืม
จากวิทยุผมไปออกทีวีไอ UBC 9พี่
อืมอืมอืมตื่นเต้นหนัก
อืม
โอ้ยตื่นเต้นโอ้ย
ใหญ่
เนวิน